สวัสดีครับนะก็คลิปพามาดูนะครับผมจะถอดตัวจานไฟแล้วก็คลัตช์นะครับ โดยใช้ตัวเครื่องมือพิเศษนะครับเพื่อให้มันสะดวกง่ายนะครับ เครื่องมือพิเศษทำมาเพื่อการ ให้การทำงานมันราบรื่นง่ายขึ้นนะครับ หรือเป็นเครื่องมือใช้เฉพาะทางนะครับใช้ถอด เครื่องมือตัวนี้นะครับ จริงๆมันสามารถใช้ได้หลายอย่างมากกับเครื่องตัดหญ้านะครับ คุณจะใช้ดูดลูกปืนเข้าแข้งก็ได้นะครับ จะใช้ดูดจานไฟก็ได้ ใช้ถอดคลัตช์ก็ได้นะครับ เนื่องจากองศารัศมีมันนะครับ ผมทำมาเพื่อระยะกว้างของแข้งเครื่องตัดหญ้าทั้งชุดนะครับ ในส่วนตัวนี้เป็นเขี้ยวสูงนะครับ จานไฟเขี้ยวสูงตัวนี้มันจะมีน็อตยึดเบอร์10นะครับ เราก็หาตัวน็อตถ้อยเสียก็ได้ครับ2ตัวนะครับ ใส่เข้าไป ใส่2ฝั่งนะครับ จานไฟมันก็จะมีที่ยึดน็อตเบอร์10ตัวเขี้ยวสูงด้วยนะเขี้ยวต่ำก็จะมีนะ ตัวรัดตัวที่เป็นน็อตเบอร์10หรือตัว M6 นะครับ ตัวนี้รัดเข้าไปครับ จากนั้นก็ขันตัว แกนดันนะครับ ขันเข้าไปขันเข้าครับ มันก็จะดูดตัวจานไฟออกมาครับ เท่านี้ครับ นี่ในส่วนของจานไฟนะ มุมกว้างมันสามารถดูดได้แทบทุกรุ่นนะครับ ถ้าเป็นพวก GX35 เราก็ใช้ดูดตรงที่คลัตช์มันก็ได้ครับ พวกคาวาซากินะครับ ก็ใช้น็อตคลัตช์มันเอามาใส่แทนนะครับ แทนเบอร์10นะ ต่อไปครับก็ในส่วนของตัวคลัตช์ จริงๆคลัตช์ก็ จะคลัตช์หรือจานไฟนะครับ ถ้าเป็นการถอดทั่วไป เอาแบบงานซ่อมด่วนๆนะ น็อตขันเข้าแกนกลางตรงเบอร์10นะก็ตอกออกนะครับ ไอตัวไหนไม่ออกก็ค่อนข้างจะเหนียวหน่อยก็ ผมก็จะใช้วิธีนี้ ส่วนใหญ่เครื่องผมไม่ค่อยตอกออกแล้วครับ ผมจะใช้ตัวดูดนี่แหละครับ มัน อย่างว่าครับ <laughs> มันมีแล้วก็ต้องใช้อะครับ ก็คิดอยู่ว่าจะทำมาแบ่งปันสมาชิกต่อนะครับ กำลังดูเหล็กที่จะใช้อยู่นะครับ ก็ยังไงใครสนใจก็บวก1คอมเมนต์ไว้นะครับ ผมจะดู ว่ามีใคร ต้องการไหมครับ จะดูยอดที่จะทำนะครับ จะได้สั่งถูกนะครับ อาจจะทำ ก็เดี๋ยวดูครับ คลิปนี้ปล่อยไปก็เดี๋ยวผมจะดูทางคอมเมนต์นะครับว่า มีคนต้องการใช้ไหมก็บางทีผมเห็น ถามหาวิธีการถอดนะครับ คัตตัวนี้ใช้ได้หลายอย่างครับที่ถอดตัวนี้ คุณจะใช้ดูดลูกปืนเข้าแข้งก็ได้นะครับ ก็เป็นการขันเข้าอัดลูกปืนดึงเข้ามานะครับ ก็เป็นวิธีการดูดเข้าแข้งเช่นกัน จะใช้แยกแข้งก็ได้นะครับ ใช้แยกแข้งก็ดันแข้ง ดันข้อเหวี่ยงนะครับ ให้มันแยกออกจากกันก็ได้นะครับ ในส่วนของคลัตช์นะครับ ตัวคลัตช์3ขาก็จะใช้ตัว spacer มีตัว รองอีกนะครับ เป็น3ขาให้นะครับ ในส่วนคลัตช์2ขาก็ใช้ตามนี้ครับ ขันดึงนะครับ มันก็จะออกครับง่ายๆ ไม่มีรอดครับ แน่นแค่ไหนออกหมดครับ มันช่วยการถนอมได้อย่างครับ การไปเคาะไปตีบางคนมือหนักมือเบาไม่เท่ากันครับ โอเคครับ ฝากที่คอมเมนต์ด้วยครับผม